หน่วยพิฆาตอสูรคือหน่วยที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสังหารอสูร หน่วยพิฆาตอสูรนี้ไม่ได้ถูกยอมรับจากรัฐบาล แต่ยังไงก็ตามพวกเขายังมีชีวิตที่ล่าอสูรต่อไป หน่วยพิฆาตอสูรมีระดับขั้นทั้งหมด 10 ขั้นคือ ฮิโนเอะ ฮิโนโตะ ฮิโนเอะ ฮิโนโตะ ซึจิโนเอะ ซึจิโนโตะ คาโนเอะ คาโนโตะ มิซึโนเอะ มิซึโนโตะ ระดับขั้นพวกนี้จะวัดความแข็งแกร่งและความสามารถในการสังหารอสูร แต่ในหน่วยนี้ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยค้ำจุนหน่วยพิฆาตอสูรอยู่ พวกเขาคือนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุด เราเรียกพวกเขาว่า เสาหลัก เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZAX STUDIO วันนี้ ZAX STUDIO ขอนำเสนอ 9 เสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดในหน่วยพิฆาตอสูร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เรามาโบ๊ะบะกัน กลุ่มนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุด กลุ่มผู้ที่คอยค้ำจุนหน่วยพิฆาตอสูรที่เราเรียกว่าฮาชิระหรือที่เรารู้จักกันในนามเสาหลัก หน่วยพิฆาตอสูรในปัจจุบันมีเสาหลักทั้งหมด 9 คน แต่ละคนมีพลังและความสามารถที่ไม่ธรรมดา ว่าแต่จะมีใครกันบ้างนั้นมาดูกันเลยครับ โจมิโอกะกิยู เสาหลักแห่งวาลี อายุ 21 ปี กิยูคือเสาหลักผู้สืบทอดปราณวาลีคนปัจจุบัน เขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของซากอนจิ ในสมัยเด็กในช่วงที่พี่สาวของกิยูกำลังจะได้แต่งงาน ได้มีอสูรเข้ามาโจมตีพวกเขา พี่สาวของกิยูได้นำตัวกิยูไปซ่อนไว้ จากนั้นพี่สาวของเขาก็ถูกอสูรสังหารและจับกิน ส่วนตัวกิยูนั้นรอดมาได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเขาได้เข้าไปฝึกการเป็นนักล่าอสูรกับซากอนจิ กิยูได้ฝึกอยู่ในรุ่นเดียวกับซาบิโตะในตอนที่เขาสอบคัดเลือกครั้งสุดท้าย กิยูกลัวอสูรจนพลาดท่าถูกโจมตีจนสลบไป แต่เขาก็ได้ซาบิโตะช่วยชีวิตเอาไว้ หลังจากจบการสอบคัดเลือกครั้งสุดท้าย กิยูคือหนึ่งในคนที่รอดชีวิตออกมาได้ แต่เพื่อนรักของเขาและคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้นั่นคือซาบิโตะ ได้จบชีวิตลงด้วยการที่ซาบิโตะพ่ายแพ้ให้กับอสูรหลายมือ ตั้งแต่เหตุการณ์นั้น กิยูก็โทษในความอ่อนแอของตนเรื่อยมา และคิดว่าตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเสาหลัก เขาคิดว่าเขาไม่ใช่เสาหลักวาลี คนที่คู่ควรต่อเสาหลักวาลีคือซาบิโตะ หรือไม่ก็เป็นทันจิโร่ กิยูสามารถใช้ปราณวาลีได้ถึง 11 กระบวนท่า ซึ่งท่าที่ 11 สายน้ำสงบนิ่ง เป็นกระบวนท่าที่เขาพัฒนาขึ้นมาเอง กิยูมีนิสัยเงียบขรึมพูดน้อย แสดงความรู้สึกไม่เก่ง จึงมีปัญหาในการพูดจาสื่อสาร และทำให้ถูกหลายคนเข้าใจผิดจนถึงขั้นโดนเสาหลักคนอื่นๆเกลียดเข้า แต่ที่จริงแล้ว กิยูเป็นคนที่มีจิตใจดีอย่างมาก สามารถตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความเยือกเย็นและใช้เหตุผลด้วยความสุขุม กิยูเป็นคนแรกที่เจอทันจิโร่และเนซึโกะ แล้วส่งจดหมายแนะนำให้ทันจิโร่ไปฝึกวิชาดาบกับซากอนจิ ภายหลังก็ได้เอาชีวิตมาช่วยค้ำประกันให้กับทันจิโร่และเนซึโกะ เป็นคนดีจริงๆครับพี่คนนี้ นอกจากนี้กิยูยังได้พัฒนาปราณวารีกระบวนท่าที่ 11 สายน้ำสงบนิ่ง ซึ่งเป็นท่าเฉพาะของตัวเองขึ้นมา ด้านฝีมือก็อยู่ในระดับต้นๆของเสาหลัก กิยูสามารถเอาชนะ1ใน 12 อสูรจันทราข้างแรมที่ 5 ได้แบบขาดลอย แถมในศึกสุดท้ายที่เขาได้ประทะกับข้างขึ้นที่ 3 อากาสะ เขาก็สามารถสู้ได้อย่างสูสีอีกด้วย สมแล้วครับที่สาวๆกรี๊ดเขาอย่างหนัก โคโจชิโนบุเสาหลักแมลง อายุ 18 ปี เบื้องหน้าเธอคือสาวน้อยอ่อนโยนยิ้มแย้มอยู่เสมอ แต่เบื้องหลังเป็นสาวสวยวาจาเชื่อเฉือนด้วยรอยยิ้ม ชิโนบุมีความแค้นกับอสูรที่สังหารพี่สาวของเธอ อสูรที่ชิโนบุเคียดแค้นนั่นก็คือ 12 อสูรจันทราข้างขึ้นที่ 2 โดมะนั่นเอง โดมะคืออสูรที่สังหารและกินคานาเอะเสาหลักบุพาในตอนนั้นทำให้ชิโนบุที่เป็นน้องสาวของคานาเอะโกรธแค้นเป็นอย่างมาก และเธอได้วางแผนวิธีการสังหารโดมะไว้หมดแล้ว ชิโนบุเป็นคู่กัดกับกิยู ซึ่งกิยูก็ดูจะขี้เกียจซะเหลือเกินที่จะคุยอะไรยาวๆกับเธอ ชิโนบุไม่ค่อยยอมเปิดใจให้ใครง่ายๆ แต่ทันจิโร่ที่พบเธอได้ไม่นานก็สามารถเปิดใจเธอได้ซะงั้น ชิโนบุมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าของคฤหาสน์ผีเสื้อ ซึ่งเป็นหน่วยพักฟื้นและหน่วยพยาบาลขององค์กรนักล่าอสูร จำหน้าที่ดูแลคนบาดเจ็บ นอกจากนี้ชิโนบุยังเป็นเสาหลักเพียงคนเดียวที่ไม่มีกำลังพอที่จะตัดหัวอสูรได้ เนื่องจากเธอตัวเล็กนั่นเองทำให้เธอหันมาพัฒนาวิชาพิษขึ้นมาทดแทน นอกจากนี้เธอยังได้ร่วมแลกเปลี่ยนงานค้นคว้าวิจัยสร้างพิษและยาเปลี่ยนร่าง
ให้กลับมาเป็นมนุษย์กับทามาโยะด้วย
ในช่วงศึกปราสาทไร้ขอบเขต ชิโนบุได้ประทะกับ 12 อสูรจันทราข้างขึ้นที่ 2 โดมะ ผลจากการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือชิโนบุถูกโดมะกิน แต่ชิโนบุได้ใส่พิษดอกฟูจิไว้ภายในตัวของเธอ เมื่อพิษดอกฟูจิออกฤทธิ์โดมะก็สลายไป เรนโกคุเคียวจูโร่เสาหลักเพลิง อายุ 21 ปี ผู้มีนิสัยร้อนแรงพูดจาตรงไปตรงมา มักยิ้มแย้มอยู่เสมอ เขาเป็นคนที่รักความยุติธรรม และจัดว่ามีฝีมืออยู่ในกลุ่มต้นๆของเสาหลักนักล่าอสูรในยุคนี้ ตระกูลเรนโงคุของเขายังเป็นหนึ่งในตระกูลนักล่าอสูรที่มีความสามารถที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาปราณมาจากมิสึคุนิโยรุอิจิ ผู้ใช้ปราณตะวันคนแรก แล้วนำมาพัฒนาเป็นปราณอัคคี พ่อของเขายังเป็นหนึ่งในอดีตเสาหลักอีกด้วย ซึ่งตัวเคียวจูโร่ยังเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกทันจิโร่ในเวลาต่อมา เรนโกคุมีบทบาทสำคัญในภาครถไฟแห่งนิรันดร์ โดยเรนโกคุได้ร่วมมือกับพวกสามหน่อสู้กับ 12 อสูรจันทราข้างแรมที่ 1 เอ็นมุ จนสามารถตัดคอของเอ็นมุได้สำเร็จ แต่สิ่งที่เรนโกคุกับพวกทันจิโร่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่ออสูรจันทราข้างขึ้นที่ 3 อาคาสะปรากฏตัวขึ้น เรนโกคุได้ปะทะกับอาคาสะได้อย่างสูสี แต่ด้วยร่างกายของมนุษย์ที่ไม่สามารถรักษาแผลได้อย่างทันทีและรวดเร็วเหมือนของอสูรทำให้สุดท้ายแล้วเรนโงคุได้พ่ายแพ้ให้กับอาคาสะไป แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเรนโกคุได้จับแขนของอากาสะจนแสงตะวันใกล้เข้ามา อากาสะเลยตัดแขนของตัวเองหนีหายไปทำให้เรนโกคุปกป้องพวกทันจิโร่ไว้ได้ นี่คือชัยชนะของเรนโกคุเคียวจูโร่ แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนสิ้นลมหายใจ เขาคือเสาหลักคนแรกที่ได้เสียชีวิตลง แต่การเสียชีวิตของเขาก็เป็นตัวจุดประกายไฟให้กับพวกของทันจิโร่นั่นเอง อุซุยเชนเงินเสาหลักเสียงอายุ 23 ปี อุซุยคือนินจาคาสโนวาผู้มีภรรยาถึง 3 คน แถมแต่ละคนยังสวยๆทั้งนั้น แม่อิจฉาพ่อรูปหล่อคนนี้จริงๆเลย อุซุยเป็นอดีตนินจาที่ได้มาเป็นนักล่าอสูร เขาจึงเชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีและการลอบสืบหาข่าวสาร ด้านฝีมือการล่าอสูรในฐานะเสาหลักแล้ว ดูเหมือนอุซุยจะอยู่ในระดับกลางๆ แต่ถ้าพูดถึงด้านพละกำลังแล้ว อุซุยจัดว่าอยู่ในอันดับ 2 ในกลุ่มเสาหลักเลย เขาเป็นคนดิบเจือน ปากเสีย ยึดภารกิจเป็นอันดับหนึ่ง มีความหลงตัวเองมาก เป็นอีกคนหนึ่งที่ภายหลังให้การยอมรับพวกทันจิโร่ เขามีภรรยา 3 คนคือ มากิโอะ ซูมะ และฮินาซึรุ อุซุยชื่นชอบรูปแบบการใช้ชีวิตด้วยความโดดเด่น และมีสีสันจนถึงขั้นที่เรียกว่าเทพแห่งงานรื่นเริง อุซุยมีทักษะดาบที่สูง ดาบของเขามีพลังระเบิดที่รุนแรงจนยากที่จะรอดพ้นจากการโจมตี ระเบิดของเขาผสานกับเพลงดาบอันทรงพลัง กระบวนท่าดาบของเขาก็คือการใช้ระเบิดควบคู่กับการฟาดฟันนั่นเอง อุซุยเชนเงนมีบทบาทสำคัญในภาคย่านเริงรม ในภาคย่านเริงรมนี้ อุซุยและพวกทันจิโร่ได้ปะทะกับ 12 อสูรจันทราข้างขึ้นที่ 6 ดาคิและเกียวชาโร่ ในศึกครั้งนี้ช้างอุซุยและพวกทันจิโร่แทบจะเอาตัวไม่รอด อุซุยต้องเสียแขนและดวงตาไป จนต้องออกจากหน่วยพิฆาตอสูร แต่ถึงจะเจ็บหนัก พวกเขาก็สามารถเอาชนะอสูรจันทราข้างขึ้น ชื่อว่าเก่งนักเก่งหนาได้ แม่สุดยอดจริงๆเลยล่ะครับพ่อรูปหล่อเอ้ย คันโรจิมิซึริ เสาหลักแห่งความรัก ผู้มีอายุ 19 ปี มิซึริผู้มีหน้าอกดินระเบิดที่ดูเหมือนช่างทำเสื้อจงใจเปิดช่องไฟเอาไว้ เป้าหมายของเธอไม่เหมือนคนอื่นๆเลย ที่คิดจะปราบอสูรอย่างเดียว แต่เธอยังมีเป้าหมายอื่นนั่นคือ เธอตั้งใจที่จะหาสามีที่แข็งแกร่งเหมือนเธอโดยเฉพาะ มิซึริมีจุดเด่นคือพละกำลังมหาศาล และการตอบสนองของร่างกายมากกว่าคนทั่วไป เป็นคนที่มีบุคลิกเปิดเผยและมองโลกในแง่ดี พร้อมจะหลงใหลผู้ชายเก่งๆเท่ๆเป็นหนึ่งในเสาหลักที่เห็นใจพวกทันจิโร่และเนซึโกะตั้งแต่แรกๆที่พบ ในอดีตก่อนจะเข้าองค์กรนักล่าอสูร มิซึริได้มีคู่หมั้น แต่ตัวเธอที่เป็นผู้หญิงนั้นกลับแข็งแกร่งเกินผู้หญิงธรรมดาทั่วไปทำให้คู่หมั้นทิ้งเธอไป เมื่ออุบุยาชิกิมาทาบทามตัวเธอ เธอก็ไม่รอช้าตอบตกลงเข้ากลุ่มมาทันที คันโรจิมิซึริมีบทบาทสำคัญในภาคช่างตีดาบ เธอได้ปะทะกับ 12 อสูรจันทราข้างคลื่นที่ 4 ฮันเทนกุ ส่วนปราณของเธอคือปราณความรัก ทุกกระบวนท่าดาบของเธอจะต้องมีคำว่าความรักต่อท้ายเสมอ โทคิโตมุอิจิโร่ เสาหลักหมอกผู้มีอายุ 14 ปี มุอิจิโร่เป็นเสาหลักที่อายุน้อยที่สุด และเป็นนักดาบอัจฉริยะที่เพิ่งเริ่มจับดาบเพียงแค่ไม่กี่เดือนก็กลายมาเป็นเสาหลักแล้ว มุอิจิโร่มีพี่น้องฝาแฝดคือยูอิจิโร่ ทั้งสองอาศัยอยู่กับครอบครัวคนตัดไม้ พวกเขาสูญเสียแม่จากอาการป่วย และสูญเสียพ่อจากอุบัติเหตุ ทำให้ทั้งสองเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่ด้วยกันแค่สองคน แต่มาวันหนึ่งอสูรได้บุกเข้าโจมตีทั้งคู่ ทำให้ยูอิจิโร่เสียชีวิต ส่วนมุอิจิโร่ที่เป็นอัจฉริยะในการต่อสู้ได้สังหารอสูรได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้มุอิจิโร่สูญเสียความทรงจำไป เขาจึงมักจะเหม่อลอยและปล่อยความคิดให้ไหลไปกับสิ่งรอบตัว แต่บางครั้งก็แสดงความวิตกกังวลออกมา มุอิจิโร่เป็นเสาหลักผู้ใช้ปราณหมอก เขาสามารถสร้างเทคนิคการโจมตีที่มีประสิทธิภาพรุนแรงออกมา 7 รูปแบบ แม้ว่าปกติมุอิจิโร่จะทำตัวเหม่อลอย แต่ในฐานะนักล่าอสูรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอสูรเขาจะกลายเป็นคนเข้มงวดจริงจัง และทุ่มเทให้กับการกำจัดอสูรอย่างน่าประหลาด แถมมุอิจิโร่ยังเป็นเสาหลักเพียงคนเดียว ที่สามารถเอาชนะอสูรข้างขึ้นได้ด้วยตัวคนเดียว อสูรข้างขึ้นที่มุอิจิโร่เอาชนะได้ก็คือ 12 อสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 5 เกียโกะนั่นเอง ในศึกปราสาทไร้ขอบเขต มุอิจิโร่ได้สู้กับ 12 อสูรจันทราข้างขึ้นที่ 1 โคคุชิโบ ซึ่งโคคุชิโบเป็นบรรพบุรุษของมุอิจิโร่ ในศึกครั้งนี้ถึงจะสามารถเอาชนะโคคุชิโบไปได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของโทคิโทมุอิจิโร่นั่นเอง อิกุโระโอบาไนเสาหลักงู อายุ 21 ปี โอบาไนแอบหลงรักมิซึริแบบออกหน้าออกตาทำให้ไม่ค่อยชอบทันจิโร่ที่ในช่วงหลังได้รับความสนิทสนมจากมิซึริ โอบาไนเป็นคนปากเสียใช้ได้ แต่ในการฝึกกับพวกทันจิโร่เขาก็ดูเหมือนจะแยกแยะออก ในเรื่องหน้าที่และอคติส่วนตัวสำหรับปราณงูของเขานั้นก็ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งที่มีการพัฒนามาจากปราณวาลี ภายหลังก็เริ่มเปิดใจให้กับทันจิโร่ในระหว่างรบสู้ในศึกครั้งสุดท้าย ในสมัยเด็กโอบาไนก็พบเจอเรื่องเลวร้ายจากครอบครัว ครอบครัวของเขาส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง เขาที่เกิดมาเป็นชายก็จะถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ จนสุดท้ายครอบครัวของเขานำตัวเขาไปบูชาให้กับอสูรงู โอบาไดได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยพิฆาตอสูรจนรอดออกมาได้ ในช่วงแรกโอบาไนไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ เขาจะมีบทบาทตั้งแต่ภาคสั่งสอนจากเสาหลักไปจนถึงศึกสุดท้าย โดยภาคปราสาทไร้ขอบเขตโอบาไนกับมิสริก็ได้ปะทะกับ 12 อสูรจันทราคนใหม่คือนาคิเมะ แต่ก็ทำอะไรนาคิเมะไม่ได้ แต่ถ้าเราได้อ่านในช่วงท้ายเรื่องก็คือในช่วงศึกสุดท้าย โอบาไนโคตรเท่เลยครับ ก็คือโอบาไนได้ปะทะกับคิบุสจิมุซันทำให้เขาได้ทั้งปกป้องทันจิโร่แล้วก็ได้โชว์ skill พลังความสามารถการต่อสู้ของเขา ถึงเขาจะบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตในช่วงท้าย แต่เขาก็ได้เสียชีวิตข้างกายคนที่เขารัก นี่เลยครับ คือพระเอกตัวจริงเสียงจริง ชินาสึกาวะ ซาเนมิ เสาหลักวายุอายุ 21 ปี ซาเนมิเป็นชายหนุ่มเลือดร้อนเจ้าคิดเจ้าแค้น เขาเป็นพี่ชายของเกนยะ แม่ของเขาถูกทำให้กลายเป็นอสูรจนเขาต้องลงมือสังหารแม่ของตัวเองทำให้เขาชิงชังพวกอสูรมาก เขาไม่ยอมรับเนซึโกะที่เป็นอสูรให้เข้าองค์กร และยังไม่ค่อยกินเส้นกับกิยูด้วย เพราะคิดเอาเองว่ากิยูถือตัวและมองพวกเขาด้อยกว่า ซาเนมิยังมีเลือดชนิดพิเศษที่เป็นพิษต่อพวกอสูร เขาเป็นคนที่ออกตามล่าพวกอสูรตั้งแต่สมัยยังไม่ได้เข้าองค์กร ต่อมาจึงถูกชักชวนให้เข้าในองค์กร ช่วงแรกเขาไม่ค่อยพอใจคังอายะที่เป็นหัวหน้าองค์กร แต่สู้กับอสูรไม่ได้เลย แต่หลังจากที่ได้พบคังอายะ และได้สัมผัสถึงความจริงใจของอีกฝ่าย เขาก็เคารพบูชาคังอายะมาก และค่อนข้างเป็นห่วงที่คังอายะไม่ยอมให้มีเสาหลักไว้เป็นองครักษ์ในที่พักของตน ด้านความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของเขากับเกนยะค่อนข้างย่ำแย่ ภายหลังทันจิโร่ก็พยายามหาทางเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องคู่นี้ให้ด้วยวิธีการที่ดูเหมือนจะทำให้แย่กว่าเดิม ภายหลังเรื่องได้เปิดเผยว่าที่จริงแล้วเขาพยายามผลักไสเกนยะออกไป เพราะไม่ต้องการให้น้องชายเข้ามายุ่งเรื่องการล่าอสูร แล้วหวังว่าเกนยะจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่งงานมีครอบครัวแทนที่ตัวเขาซึ่งทำไม่ได้ ในศึกปราสาทไร้ขอบเขต ซาเนมิได้ปะทะกับ 12 อสูรจันทราข้างขึ้นลำดับที่ 1 โคคุชิโบ 12 อสูรจันทราที่แข็งแกร่งที่สุด ในการปะทะครั้งนี้ ซาเนมิได้ร่วมมือกับมุอิจิโร่ เกนยะ และเกียวเม ทำให้ในที่สุดก็สามารถโค่นโคคุชิโบได้ จากนั้นซาเนมิก็ได้ไปสู้กับมุซันอีกครั้ง ซาเนมิคือผู้ใช้ปราณวายุ เขาแข็งแกร่งเป็นลำดับต้นๆของเสาหลักเลยก็ว่าได้ ความสามารถในการต่อสู้ของเขานั้นช่ำชองเป็นอย่างมาก ถ้าใครเป็นศัตรูกับเขาแล้วก็ต้องกลัวเขาสักหน่อยนะครับ ฮิเมจิมะเกียวเม เสาหลักหินผา อายุ 27 ปี เกียวเมคือชายตาบอดที่แข็งแกร่งที่สุดในหน่วยพิฆาตอสูร เขาเพียบพร้อมทั้งพละกำลัง การโจมตี เทคนิค ความเร็ว ประสบการณ์ ความคิดอ่าน นอกจากนี้เขายังมีนิสัยอ่อนโยนต่อเด็ก เกียวเมได้ชื่อว่าเป็นคนที่ฝึกฝนตัวเองอย่างหนักหน่วงที่สุดคนหนึ่ง เป็นเสาหลักที่มีอายุมากที่สุด และได้ตำแหน่งมานานที่สุดในยุคปัจจุบัน เกียวเมเป็นเสาหลักที่มีความใกล้ชิด และได้รับความไว้วางใจจากคางายะมากที่สุด และได้รับความเคารพยำเกรงจากเสาหลักคนอื่นมากที่สุดเช่นกัน เกียวเมเคยมีอดีตที่เจ็บปวด แต่ได้คางายะช่วยเหลือเอาไว้จากการถูกประหาร เขาจึงนับถือคางายะที่แม้จะมีอายุน้อยกว่าเขา แต่ก็เป็นผู้ที่น่านับถือ นอกจากนี้เกียวเมยังเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญดูแลและฝึกฝนให้เกนยะด้วย ภายหลังก็ได้เปิดใจยอมรับในความอ่อนโยนและทัศนคติที่ตรงไปตรงมาของทันจิโร่ เกียวเมเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ปะทะกับ 12 อสูรจันทราข้างคลื่นที่ 1 โคคุชิโบ เขาได้ร่วมมือกับซาเนมิ มุอิจิโร่ เกนยะ จนสามารถบั่นคอของโคคุชิโบได้ และจากนั้นเกียวเมก็เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมต่อสู้กับมุซัน จนสามารถโค่นมุซันได้ แต่สุดท้ายแล้วเกียวเมเองก็ทนพิษบาดแผลไม่ได้จนสิ้นชีวิตไป แต่ยังไงซะเขาก็คือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในหน่วยพิฆาตอสูร เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 9 เสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดในหน่วยพิฆาตอสูร ZAX STUDIO ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ ZAX STUDIO ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ ZAX STUDIO ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ